ดีครับ
วันนี้มาอยู่ที่โครงการใหม่นะคะ ตอนนี้ทำอะไรไปแล้วบ้าง
กำลังเอาตะแกรง footing กับเสาตอม่อลงเตรียมที่จะเข้าแบบแล้วก็เท footing
โอเค แล้วก็วันนี้เป็นวันที่ 31
ใช่ครับ
พฤษภาคมแน่นอนบ่ายๆอย่างนี้เป็นเวลาที่ต้อง
เตรียมจ่ายเงินเดือน
สวัสดีครับ
ดีครับ
วันนี้มาอยู่ที่โครงการใหม่นะคะ ตอนนี้ทำอะไรไปแล้วบ้าง อัปเดตหน่อย
ก็จะมีหลังนู้นนะกำลังเทลีนนะครับเมื่อเช้าตบดินไปแล้วเทลีนแล้วก็เตรียมที่จะทำเดินคานนะครับหลังนี้นะครับก็กำลังเอา ตะแกรง footing นะครับกับเสาตอม่อลงนะครับเพื่อที่จะเตรียมที่จะเข้าแบบแล้วก็เท footing นะครับเพราะว่าเสาเข็มลงไปแล้วนะครับตัดแต่งหัวเข็มเรียบร้อยแล้วนะครับ
โอเค แล้วก็วันนี้เป็นวันที่ 31
ใช่ครับ
พฤษภาคมแน่นอนบ่ายๆอย่างนี้เป็นเวลาที่ต้อง
เตรียมจ่ายเงินเดือน
รอบนี้เฮียบ่นว่ายอดเยอะ เพราะว่ามีลูกน้องที่มีงานเหมา
ก็ เต็ม max แล้วก็เต็ม
มี 31 วันพรุ่งนี้ก็ลูกน้องก็เลยขอพักกันเลย
max ครับ ใช่ครับ
นะคะ วันนี้ก็เลยจำเป็นต้องเคลียร์งานนะคะให้หมด เดี๋ยวจะเริ่มจ่ายเงินที่ไซต์นี้แล้วใช่ไหมเฮีย
ใช่ครับ
เป็นไงบ้าง ได้ข่าว เราก็พูดแล้วพูดอีกเรื่องค่าแรงขั้นต่ำ ก็รอเขาประกาศเนาะ คนที่ได้น้อยสุดก็ต้องปรับ แล้วก็ต้องยกทั้งองค์กรอย่างเงี้ยถูกไหม
ถูกต้องครับ
นี่คือสิ่งที่ผู้ประกอบการจะต้องรับ
พอผู้ประกอบการรับแล้วต่อไปก็เป็นหน้าที่ของผู้บริโภครับต่อมันก็จะส่งไม้ต่อไปเรื่อยๆจนทุกอย่างมัน stable
เหมือนโครงการเนี้ยราคาก็ปรับไปเนาะ
ตามของที่แพงขึ้นนะครับ
งั้นใครที่ได้ก่อนก็เป็นกำไรไปเลยนะคะ เพราะว่าแน่นอน once ที่เราเซ็นสัญญาแล้วอ่ะ มันก็จะต้องรับราคารับต้นทุนไปเลย โอเคอ่ะ ตรงนี้เดี๋ยวเฮียจ่ายตังค์เนาะ แล้วก็ไปอีกกี่ไซส์
ครับ 3ที่
เดี๋ยวขออนุญาตจะให้ถ่ายดู feeling ลูกน้องตอนรับตังค์บ้างนะคะ
ครับ
แล้วก็อาจจะบอกไปเรื่อยๆว่าตรงนี้ตรงนั้นทำอะไร ตรงนี้จะขึ้น3หลังนะคะ
ครับ
เป็นบ้านตัวอย่างหลังนึงเนาะ แล้วตรงที่เรายืนอยู่เนี่ยเดี๋ยวลูกค้าจะลงเสาเอก ปลายเดือนมิถุนายน
ครับ
ขอบคุณครับ
พรุ่งนี้ไปจับปลาป่ะ
จับ
นี่ไปไหน
พรุ่งนี้ไปจับปลา
ไปหาปลา
เขาเตรียมแหเอาแล้ว
ตรงนี้บรรยากาศดีมากเลย ท้ายโครงการเนี่ยก็จะติดถนนอีกเส้นหนึ่งนะคะ แต่ว่า เราไม่ได้เปิดใช้นะคะ ก็ทุกหลังในโครงการก็จะมาออก ถนนเส้นนี้หมดนะคะ ท้ายที่ก็คือจะสูง แล้วก็ลาดลงมานะคะ หน้าที่ นี้ ไปอีกที่หนึ่ง
บางคนอาจจะถามว่าทำไมไม่ใช้วิธีโอน อย่าลืมว่าลูกน้องเรานะครับเป็นต่างชาติที่ตีวีซ่านะครับเข้ามาทำงานในประเทศไทย ส่วนใหญ่นะครับเขาจะไม่ได้เปิดบัญชีกัน เขาจะ นิยมรับเป็นเงินสด นะครับ
รับเงินสดแท้เสร็จปุ๊บเขาก็จะไปที่ร้านรวมเงินแล้วก็ไปให้ร้านอะโอนไปที่บ้าน
ส่วนน้อยนะที่ชอบใช้
ส่วนใหญ่จะเป็นหัวหน้างานอะที่เปิด
ใช่ที่เขาใช่ครับที่เขารู้ภาษาเขารู้ภาษาเขาอยู่มานาน
เขาอยู่มานาน อ่า ใช่
ครับ
แล้วที่เราหายไปไม่ไลฟ์เลยอาทิตย์ กว่าๆเนี่ย
ครับ
เฮียไปผจญภัยอะไรมา
ก็งานยุ่งนะครับงานยุ่งพอดี หาผู้ช่วยก็ยังหาไม่ค่อยได้นะครับจริงๆอ่ะต่างชาติอ่ะเขาสู้งานนะ แต่เขาไม่รู้ภาษา หรือรู้ภาษาก็น้อยไม่รู้หนังสืออีกทำเอกสารทำอะไรไม่ค่อยเป็น ขับรถก็ไม่รู้ทางอะไรเงี้ยแต่เขาก็จะได้ในเรื่องของฝีมือแรงงาน
ความอยากทำงาน
ใช่แต่ส่วนใหญ่ที่ว่าเป็นคนไทยปุ๊บ ก็จะไม่ค่อยสู้งานเพราะงานก่อสร้างอะต้องยอมรับเป็นงานที่ค่อนข้างหนักนะครับ
หนัก
จริง
คนไทยอาจจะมีโอกาสไปทำงานอื่นที่มันสบายแล้วได้ตังค์เท่ากัน
ๆใช่อะไรประมาณนั้นอะไรประมาณนั้น
ค่ะ
แต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยงานก่อสร้างอ่ะ สำหรับโดยทั่วๆไปนะครับถ้าเราเก่งเราทำได้เนี่ยเพดานมันจะสูงกว่างานอื่นๆนะ
เออใช่เมื่อวันก่อนเฮีย สัมภาษณ์ผู้ช่วย เนาะ
ครับ
ประจำไซต์งานก็ให้ mindset อันนี้ไปน้องบอกว่าน้องไม่ชอบทำงานห้างอะไรเงี้ยคืองานห้างก็ สบาย
ครับ
แบบแอร์เย็นไม่ร้อนแต่งานเนี้ยงานในไซต์อ่ะสำหรับถ้ามาอยู่กับเรานะเราไม่รู้ที่อื่นนะเฮีย
ครับแต่โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเหมือนกันนะ
ถ้าเขาได้ skill บริหารอ่ะแล้วช่วย project owner ได้เยอะอ่ะช่วยเจ้าของได้เยอะช่วยตัวผู้รับเหมาได้เยอะอ่ะเขาก็มีโอกาสได้ส่วนแบ่งเยอะขึ้นนะ
ใช่ ใช่เงินเดือนก็หลายหมื่นนะอืม
ใช่ใช่บางคนอ่ะไม่ต้องจบสูงด้วยแต่มีใจทำงานแบบชอบงานบริหารจัดการอย่างเงี้ยโอเคเลย
ครับ
น่าทำนับวันนะงานแบบเนี้ยจะมีคนทำน้อยลง
ใช่ครับ
พอทำน้อยลงแล้วไง demand เท่าเดิมหรือมากกว่าเดิมแต่ supply มันน้อยไงเฮีย
ถูกต้อง
งั้นโอกาสที่ค่าตัวเขาจะสูงกว่าคนอื่นอ่ะ
ใช่ครับ
ก็มี
คือมันมีโอกาสที่จะพัฒนาไปได้เยอะคือบางคนเนี่ยเก่งต่อยอดได้เยอะต่อยอดได้เยอะบางโครงการเนี่ยเขาซื้อตัวเลยนะ
อืม
เขาซื้อตัวไปทำเลยไปช่วยทำเงินเดือนก็หลายหมื่นนะครับหลายหมื่น
ค่ะ
หรือถ้าเก่งเนี่ย ผมมองว่าหลักแสนนะครับ ถ้าช่วยเจ้าของโครงการได้จบ
จริงๆอ่ะคนอาจจะกังวลว่าก็งานเทคนิคไม่ได้อะเฮีย
ครับ
แต่จริงๆที่มันมากกว่างานเทคนิคคืองานอะไรคะ
งานบริหาร
อืมงานบริหารและงานสื่อสารด้วย
ใช่ครับ
บางทีไม่ต้องอาจจะยังแบบประสบการณ์ด้านบริหารหรือเทคนิคอาจจะน้อยแต่เป็นคนขยันสื่อสารเป็นคนแบบ
ใช่ครับ
connect ภาพรวมของโครงการให้เจ้าของงานได้อะเอ้ยพี่ตรงนี้ของมันเหลือแค่นี้เอง
สู้
มันโอเคไหมอย่างเงี้ยถามมีปากก็ถามไม่คนรายงานอ่านรายงานก็สำคัญถูกป่ะเฮีย
ครับ
เราจะบริหารงานยังไงถ้าเราไม่มีข้อมูลมาให้เราบริหาร
ถูกต้อง
ฉะนั้นในองค์กรใหญ่ๆอ่ะมันจะมีเลยนะเฮียแบบ อย่างที่เราเคยอยู่ไซต์งานใหญ่ๆเขาจะมีแผนก time keeper เลยนะเป็นแผนกที่ทำเกี่ยวกับลงเวลางานโดยเฉพาะอ่ะ คือมันเป็นเรื่องใหญ่โตมากนะเรื่องเนี้ยเพราะว่าอะไรคนงานเขาก็ทำงานใช่ปะเขาก็ต้องได้ตังค์ตรงเนาะ
ใช่ครับ
ฉะนั้นการเก็บข้อมูลก็ต้องตรงด้วย นี่แหละก่อนจะบริหารจะต้องมีข้อมูลมาให้บริหารก่อนอันนี้สำคัญกว่านะ
แล้วคนที่ collect data เนี่ยเอาข้อมูลมาเนี่ยก็มีความสำคัญ
ใช่เฮียถึงเคยบอกไอตอนที่ไลฟ์เรื่องซัดงานคอนอะ
ครับ
เรานั่งอ่านแต่ report อะแต่บางทีเราไม่ตอบเราไม่เคยผ่านงานจริงเราจะไม่มีตอบเอ๊ะเลยว่าใช่เหรอวะที่เขียนมาถูกป่ะเราก็อาจจะอ่านเฉยๆแต่บางทีแบบถ้าเรา experience ของเราเองมาแล้วเราประสบการณ์เรามาแล้วเนี่ยด้วยตัวเราเองอะเราจะรู้ว่า มันใช่เหรออะไรเงี้ยถูกป่ะเฮีย มันจะมีบรรยากาศในการวิเคราะห์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยว่า
ครับ
ตามประสบการณ์ตูแล้วเนี่ยมัน เนี่ยจริงว่ะอันนี้แบบ เฮ้ยใช่หรือเปล่าวะไปดูด้วยตาตัวเองสักหน่อยดีกว่าอะไรเงี้ยอ่ะมาอีกไซส์หนึ่ง ไงโตมโหฬาร
ครับ
อลังการงานสร้าง เป็นไง โอ้โห เฮียตกลงเราไปเอาหินวันไหนอะ
วันศุกร์
ศุกร์นี้แล้วเหรอ
ใช่
ศุกร์ที่เขาหยุดกันเหรอ
ใช่
โอเค
ส่วนใหญ่บริษัทแบบนี้เขาก็ไม่ได้หยุดกันหรอกงานก่อสร้างงาน
โอ้โหไปอีกไซส์หนึ่งนะคะจ่ายตังค์นะคะ
ไม่ผิดคน
<laughs> ผิดไม่ได้นะ
คน เขาไม่เท่ากันนะนี่เขาต้องสองคนนี่คนเดียว
นี่ เป็นคุณผู้หญิงปูกระเบื้องนะคะแล้วก็เป็นปู แผ่นหินซะด้วย เนี่ยเฮียใช่อันนี้ป่ะที่ว่าแม่เขามาดูแล้วมันสีมันจะเป็นอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ ใช่ถูกต้อง ครับ มีส่วนหนึ่งอยู่กับสุดนะ
ว่ายสวยค่ะ เฮีย
ครับ
หายเหนื่อยไหมหลังนี้หายเหนื่อยยัง
ก็อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวนะเหลือแค่ตกแต่งละ
<laughs>
ใกล้ละใกล้ละ
ร่วมกี่เดือนอะ
ก็จะปีนึงแล้วครับจะปีนึงแล้ว
จะปี
เพราะว่ามันมีสะดุดด้วยนะมีสะดุดคนงานออกด้วยโดนสะดุดคนงานออกไปเป็นเดือนเหมือนกัน นะ แล้วก็มีรอของบ้างเจอฝนบ้างอะไรเงี้ย
ตอนนี้ไอ้พวกกระเบื้องหลังคานี่รอนานเนาะ
ใช่ใช่มีครอบของโรงรถเนี่ยที่ยังเก็บ
ใค รสั่งเนี่ยควรสั่งเผื่อเนาะ
ครับ
ไม่ควรสั่งขาดนะคะ
ครับ
ไปอีกที่หนึ่ง พระเอกพระเอก
แล้วก็อันนี้ของอันนู้นบอกให้ลูกน้องหมดเลยนะ ไอ้ของลูกน้องเดี๋ยวผม
ส่วนใช่ส่วนเหลือที่เราไปเคลียร์เขาเองครับเดี๋ยวเพราะเราจบไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ครับผม ครับ
อืมสีสวยอ่ะ เฮีย นี่เยอะคืออะไรเหรอ
บางทีเขามาแล้วก็ทำบัตรไงทำบัตรเราก็จำเป็นจะต้องออกไปก่อน
เราออกให้เขาก่อน
ใช่ครับสู้ชีวิตเนาะคน โอกาส มันก็ไม่เหมือนกันเขาก็ต้องเปิดด้วยการทำบัตรก่อนเป็นหนี้ก่อน
เหมือนที่ว่าเราเคยได้ยินข่าวแบบคนทางไทยไปไต้หวันอะไรเงี้ยก็ต้องเสียตังค์ก่อน
ใช่ใช่ทำบัตร
ก็เสียค่าทำวีซ่าทำ
ทำวีซ่าใช่ครับ
work permit
ถูกต้องครับ
อย่างเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งเคสที่เราออกให้ลูกน้องก่อนเนาะ คือเดือนเดือนหนึ่งเราก็ออกเยอะเหมือนกันนะ
ก็ใช่ก็ต้องทำอ่ะมันเป็นกฎหมายมันก็ต้องทำ
ค่ะแต่เขารู้ว่าเขาอยู่กับเราอ่ะเราก็คือจ่ายตรงอยู่แล้วยังไงก็ได้ตังค์
ถูกต้องก็หักไป
เราก็อาจจะหักเป็นงวดๆไปอาจจะไม่ได้หักทั้งหมดงวดแรกๆก็ต้องเขาก็ต้องให้เขาเหลือไว้กิน
ใช่ครับ ดำรงชีพถูกต้องครับเขาก็ต้องส่
อะไรบ้าง ส่งที่บ้าน
ง ที่บ้านครับ
อืม โอ้โหอย่างไวใช้สุดท้าย เขาแบบกันเร็วจัง
ของเขาเดี๋ยวผมเพิ่มให้เรื่อยๆนะ เพราะว่ามาตอนแรกก็ยังไม่ค่อยเป็นนะ เดี๋ยวเพิ่มให้เรื่อยๆบอกเขาด้วย
แดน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 ไปแล้ว
จบหมด หมดเนื้อหมดตัว
เบาเลย หมดเนื้อหมดตัวเลยดูเขาพูดดิ
ไม่หมดดิบอกยังเหลือในกระเป๋า
ตามสบายเลย
อืม โอเค จบวันที่31
ครับ
พฤษภาคมเป็นที่เรียบร้อยตัวเบาไหมคะ
ครับ นิดหน่อย แต่ก็มันก็ได้งานนะงานมันก็เดิน
โอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะท่านผู้ชม
ครับ